ขอถวายความเคารพ แสดงความนับถือครูบาอาจ๋ารย์ พระเจ้าพระสงฆ์ พระมหาเถระ พระเถรานุเถระทุกรูป เจริญปอนศรัทธาญาติโยม ต้านสาธุชนคนดี ผู้สนใจ๋ใฝ่ในธรรมทุกท่าน ปิ๊กมาอยู่ตวยกั๋นแถมช่วงสุดท้าย ขณะนี้เวลา 19 นาฬิกา 31 นาที ทุ่ม 31 นาที 7 โมงกับ 31 นาที ท่านผู้ฟังก่ำลังฮับฟังรายก๋านสาระธรรมยามค่ำ ประจ๋ำวันเสาร์ตี้ 7 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2564 รายก๋านนี้ดำเนินรายก๋านโดยอาตมาภาพพระครูอภิวัฒนวิกรม วัดปากตางเจริญ ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเจียงใหม่ ฮับผิดชอบในวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ เวลาตั้งแต่ 6 โมง 10 นาทีเป๋นต้นมา ช่วงแรกฮับฟังกั๋นเถิงเวลา 1 ทุ่ม แล้วก็พักฟังข่าวจากกรมประชาสัมพันธ์เกิ่งชั่วโมง เครือข่ายคลื่นสีขาวก็สวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเกิ่งชั่วโมง เวลาทุ่มเกิ่งก็มาปะมาปบกั๋นแถมช่วงสุดท้าย ญาติโยม ต้านสาธุชน ท่านผู้ฟังตังหลาย ชีวิตในวันนึ่งวันนึ่งผ่านไปอย่างรวดเร็ว ผ่านไปเว้ย อย่างเฮาตังหลายตะเกียะ 6 โมง ผ่อไปตังนอกนี่ยังบ่ค่ำเตื้อ ยังหันตั๋วคนอยู่ ยังหันรถหันหยัง บ่าเดี่ยวนี้มืดละ ค่ำมืดละ ศรัทธาญาติโยม เวลามันเวยนะ เหมือนสายน้ำตี้ไหลผ่านไป ผ่านเลยบ่ย้อนกลับ ทุกลมหายใจ๋เข้าออกตี้เฮาหายใจ๋เข้าออกไป สูญเสียไป กำเดียวก็เมื่อวัน กำเดียวก็เมื่อคืน อันนั้นคือวันเวลาของชีวิตของเฮาตี้ผ่านไป เฮาตังหลายก่ำลังเข้าไปสู่ความเสื่อมความชรา ช่วงเวลาของชีวิตนี่มันแสนสั้น เฮาตังหลายก็บ่ควรจะเป๋นผู้ตี้ประมาทอยู่ ใค่ใจ๋เฮ่งทำความเปียร ประพฤติปฏิบัติ เปื้อความสะอาดบริสุทธิ์ เฮาตังหลายก็จะมีจิตใจ๋ตี้แน่วแน่ มุ่งแสวงหาตางหลุดป๊น เปื้อจะไปเถิงจุดหมายปลายตางของชีวิต ศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชน นักปราชญ์บัณฑิต ตี้เปิ้นอู้เถิงคุณป้อแม่ว่า โอ้ คุณป้อแม่นี่มีนักเกินกว่าตี้จะพรรณนาหื้อหมดเสี้ยง แล้วก็เป๋นก๋านยากตี้จะมาทดแทนคุณของท่านได้หมด นอกจากจะกตัญญูฮู้คุณ ตอบแตนคุณแล้ว เฮาก็ยังจะต้องประกาศคุณงามความดีของท่าน โดยก๋านทำต๋นหื้อเป๋นคนดี หมั่นประพฤติปฏิบัติหื้ออยู่ในกรอบในเก๋ณฑ์ ตึงก๋ายวาจ๋าใจ๋หื้อสะอาดบริสุทธิ์ เต๋มไปด้วยความเมตต๋า ปรารถนาดีกับทุกคน บ่เบียดเบียนรังแกใผ ความดีของเฮาเนี่ย จะเป๋นเครื่องประกาศคุณงามความดีของบุพการีตึงสองท่าน หื้อคนตังหลายได้ฮับฮู้ กล่าวสรรเสริญว่า ก๋านตี้เฮาเป๋นคนดี เพราะว่าเฮาได้ฮับก๋านอบรมสั่งสอนจากบุพการี จากป้อจากแม่ ก๋านจะเยียะปฏิบัติต๋นอย่างนี้ได้ ก็จะต้องหมั่นฝึกฝนอบรมตั๋วเอง หื้อพร้อมตังก๋ายวาจ๋าใจ๋ เมื่อป้อแม่ได้ยินเรื่องแต่ ได้ยินก้าเรื่องคุณงามความดีของลูก ป้อแม่เปิ้นก็จะปลื้มปีติภาคภูมิใจ๋ เพราะฮู้สึกว่าตั๋วเองเป๋นผู้มีส่วนสำคัญ ในก๋านตี้จะอบรมบ่มเพาะหื้อลูก ได้มีความประพฤติปฏิบัติดีตั้งแต่น้อย แล้วก็เยียะหื้อตั๋วเองเกิดแฮงบันดาลใจ๋ในก๋านตี้จะละชั่ว แล้วก็มาประพฤติดี ทำจิตใจ๋หื้อแจ่มใสตวยกั๋นไป เมื่อลูกแนะนำหื้อป้อแม่เป๋นผู้มีศรัทธา ยินดีในก๋านหื้อตาน ฮักษาศีล เจริญภาวนา ตั๋วนี้ถือว่าเป๋นเกราะป้องกั๋น เป๋นภูมิคุ้มกั๋น ก็จะได้ปฏิบัติด้วยความเต๋มใจ๋ ถ้าท่านตึงสองสามารถประพฤติปฏิบัติธรรมได้จ๋นเข้าเถิงรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เฮาก็จะได้จื้อว่าเป๋นผู้สามารถทดแทนคุณของป้อแม่ได้ มีตั๋วอย่างของผู้ตี้สามารถทำต๋ามหลักพระพุทธเจ้า ตี้ได้ยกขึ้นมาเบื้องต้น เปื้อเป๋นคติสอนใจ๋ เปื้อเป๋นแบบอย่างหื้อเฮาได้เอาเป๋นอย่างของความกตัญญู ท่านนี้คือพระสารีบุตร ตี้เปิ้นเป๋นอัครสาวกเบื้องขวาของพุทธเจ้า พระสารีบุตรนี่เปิ้นเลือกตี้จะแตนคุณโยมแม่โดยก๋านหื้อธรรมะเป๋นตาน เยียะหื้อแม่ <coughs> ขออภัย เยียะหื้อแม่ของเปิ้นนี่ได้ตี้เปิ้งอันประเสริฐ บ่ต้องเวียนว่ายต๋ายเกิดแถมต่อไป เรื่องราวของพระสารีบุตรเป๋นอย่างใดนี่ จะนำมาเล่าหื้อญาติโยมฟังในวันพูกเนาะ ผ่อเวลาแล้วก็บ่าเดี่ยวนี้ ทุ่มกับ 38 บวกกับเสียง ถ้าอู้ต่อนี่คงจะบ่ได้ เพราะวันค่ำอะวันเนี้ยญาติโยมเนาะ มีภารกิจตลอด เวลาพักก็น้อย อาจจะอู้ต่อนี่ โอ้ กะเดี่ยวเสียงหายไป หายไปอะนะ อย่างวันพูกนี่ก็เป๋นวันศีลแหมบ่โธ่ วันพูกตั้งแต่เมื่อเจ๊าเลยกะ ทำวัตรเจ๊า แล้วก็ปั๋นศีลปั๋นปอนศรัทธา ขวายมาก็ไปลงโบสถ์เนี่ย บางตี้เปิ้นก็ฟังธรรมกั๋น แต่ตี้วัดอาตมานี่ลวดมาเจ๊าหั้นเลย ฟังธรรมมาเจ๊าลวดเลย 6 โมง บ่เกิน 7 โมง 15 แล้วหมด ศรัทธานี่ จ๊าสุดนี่ 7 โมงเกิ่ง ออกวัดหยาบๆ ละ เวยสุดนี่ 7 โมง 15 จ๊าสุดนี่ 7 โมงเกิ่ง ศรัทธาญาติโยมต้านตังหลาย แล้วหมด 7 โมงเกิ่งนี่นะ เนาะ ท่านผู้ฟังญาติโยม เอาละ ท่านสาธุชนท่านตังหลาย ต่อไปนี้ใผจะโทรมา ก็เจริญปอน โทรมาอู้จ๋าสนทนา แจ้งผลก๋านฮับฟังก็ได้ วันพูกเฮาจะได้มาปะกั๋นแถม ตี้หมายเลขโทรศัพท์ 099 836 6322 099 836 6322
โอ้ ฟังอยู่เน่อท่านอาจ๋ารย์
เอ้า บวกขอน
สมควรวัดบวกขอนนะครับ
สมควรบวกขอน
แต่โอ้ ดีกะธรรมะธัมโมนี่แน่นอนอะ คนตี้มีอย่างสักอย่างอะ ธรรมะธัมโมน่ะ บางคนอะว่า วัดอันบ้านใก้ห้องน้ำบ่มีน้ำกิ๋นนี่หว่า อาจ๋ารย์ บ้านใก้วัด คนบ่เข้าวัด ไปเข้าตี้ไหนอะ
มาเข้าวันนี้ วันหน้าก็เข้ากะ เนี่ย บ่าเดี่ยวบ่พร้อมเตื้อ บ่าเดี่ยวบ่พร้อมเตื้อ ก๋ายบ่พร้อม ใจ๋บ่พร้อมเตื้อ มันเป๋นหยังเนาะ วันใดพร้อมก็ไป
แล้วบางคนเนี่ยว่า เออ ฟังกำตุ๊เจ้ากิ๋นพริกกำ ผมว่า ว่าไปมันยังว่ะ กิ๋นข้าวลำตึงวันน่ะ
<laughs> ก็แล้วแต่เปิ้นเนาะ
กิ๋นข้าวลำตึงวัน แข็งแรงตลอด
เออ นะ
คือกำลังใจ๋ท่านอาจ๋ารย์
โมทนา
ทุกคนทุกคนเด้อ ไหว้สาครับ
สาธุ เขาจะว่าอย่างใดก็ต๋ามใจ๋เขาเนาะ อันแนมเฮาปฏิบัติตั๋วเก่าเฮาก็ดีแล้ว เจริญปอน ติดแล้ว ติดแล้วเน่อ โอ้ อยู่ตี้ไหน
สันมะเข็ด
สันมะเข็ด โอ้ บ่ล่ำได้ยินโทรนี่เนาะ ครั้งแรกนี่
โทร
แม่หยัง จื้อแม่หยัง
แม่ติ๊บ อินใจ
แม่ติ๊บอีกอะ อยู่บ้านสันมะเข็ดเนาะ เออ ได้ยินถี่ก่อนี่
ได้ยินถี่
อ๋อ อายุเต้าใด แม่ติ๊บ
79
โอ้ 79 ละ ฟังกั๋นไปตึงวันเน่อ
ฟังตึงวัน
ตึงวัน วันพูกก็มาปะกั๋นแถมนะ วันพูกก็มีแถมนะ
แล้ว
พูกก็มาแถม อยู่ดีมีสุข
สาธุ
แม่ติ๊บ บ้านสันมะเข็ด เจริญปอน ฟังโทรศัพท์นี่เน่อ เจริญปอน ฟังโทรศัพท์ จะไปเมาฟังวิทยุ แหะ เอาแหมะ <laughs> เอา สายใหม่ เจริญปอน ไปเมาฟังวิทยุอะ จากตังใด รายงานตั๋ว แหะ เอาแหมะ
เจ้า
ไปเจ้ากับวิทยุอะ อู้กับโทรศัพท์เพกะ เออ
ไหว้สาเจ้า
ได้ยินแล้ว อยู่ตี้ไหน
จากบ้านห้วยน้ำดิบ อำเภอจอมตอง
เออ
จากแม่แก้วบุญใหม่นะเจ้า
อ๋อ ห้วยน้ำดิบกะ จอมตองนี่กะ
วิทยุเนาะ
เออ หรี่วิทยุเสียหน้อย แล้วก็ เจ้า ฟังโทรศัพท์นี่กะ ได้ยินถี่ก่อนี่
เจ้า
แจ๋วก่อ แจ๋วกว่าเก่ากี่เปอร์เซ็นต์ หืม
ฮะ
ดีขึ้นกว่าเดิมอะ กี่เปอร์เซ็นต์ อันเก่ากับอันใหม่ อ๋อ บ่าเดี่ยวนี้ หลังจากเปิ้นปรับปรุงเนี่ย
เจ้า เจ้าบ่ไปไหน แข้งขาเจ้าบ่ดี เจ้าบ่ไปไหน
เออ ถามว่าวิทยุเนี่ยฟังชัดกว่าเก่ามานักก่อ อิ่มนะ
เจ้า
เออ
ชัดกว่าเก่าเจ้า
นะ
อันตี้มันได้สามเสี้ยง เสี้ยงสามเสี้ยงละ
<laughs> เสี้ยงไปสามเครื่องละ
เจ้า จะต้องฟัง ดีก็ จะต้องฟัง จะมาสนใจ๋อย่างอื่นนะ
ฟังนี่กะเนอะ ดีละ เจ้า ดีละ
แม่เจ๊าจะก็ฟัง แม่
โอ้
แลงจะก็ฟัง
ลุกเจ๊าเหมือนกั๋น ลู่แต่
เออ ก็ลุกเจ๊ากะ
ดีละกะ
เพราะว่าก็มัน คนหลับยากเนาะ
เป๋นหยัง เอาวิทยุเป๋นกู้เนอะ
เจ้า แล้วก็อัน
เออ เออ
กิ๋นข้าวแลงแล้ว
ฟัง
เปิดละไว้เปิดละไว้แล้วก็กิ๋นข้าวแลง
เปิดฟัง
กิ๋นข้าวแลงแล้วก็
อ๋อ ฟัง
พอดีลวด ออกเลย ออกเลยก็ เออ จ๋นต้องฮอดจะกิ๋นข้าวกิ๋นหยัง อาบน้ำอาบหยัง
ลวดเถิงโรงหนานปะกะ หืม
ฮอดฟัง เออ เทศน์เลย
เออ เถิงโรงหนานปู๊นเลยเนาะ
จะเอาหนานจบไม่ได้ จะนอนไม่เอาหลับ เอาเนี่ยเจ้า
ดีละ เต้าอี้ก่อนเนอะ
ลุงหนานก็ ลุงหนานก็ดีเหมือนกั๋นนะเจ้า
ดีนะกะ เปลี่ยนกั๋นโทร เต้าอี้ก่อนเนอะ
ลุงหนานก็ม่วน
เออ
ท่านอาจ๋ารย์ โมทนา ท่านอาจ๋ารย์ก็ม่วน
สาธุ โอ้ ขอบคุณ
เณรลักษณ์ก็ม่วน
เณรลักษณ์ม่วนหลายๆ ต๋น กู้ต๋นนะกะ ม่วนกู้ต๋น
ตี้วัดจ๊างก๊ำก็ม่วน
ม่วนกู้ต๋นนะเนอะ เต้าอี้ก่อน เปลี่ยนคนอื่น
เนี่ย
เปลี่ยนคนอื่นโทร เนอะ เปลี่ยนกั๋นโทร
เจ้า
สวัสดี <laughs> ก็จะไปตางหน้าติ๊กๆ เอา เจริญปอน
กราบไหว้สาพระอาจ๋ารย์เจ้า ไปตางหน้าติ๊กๆ
นั่นน่ะกะ เออ อินดูเปิ้นเหมือนกั๋น
ไปไหน ว่าเปิ้นถาม ดัง นั่นกะ ชัดเจนก่อ
เออ อินดูเปิ้นเหมือนกั๋นนะ เมินๆ ไหนโทร
เออ บ่ได้ไปไหน ว่า ใช่หัวอาจ๋ารย์ลำเดียวนี้
อินดูเหมือนกั๋น เปิ้นโทรติดแล้วเปิ้นก็ใค่อู้เมินๆ เอกอะ
เปิ้นก็อู้เมินๆ แล้วก็มีเวลาอู้เมิน
นั่นกะ นั่นกะ เปลี่ยนกั๋นโทร
เจ้า เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้ออาจ๋ารย์ด้วยนะเจ้า
แม่ไลเนาะ
เจ้า ครับ
แม่ไล เอ้า 0998366322 เตื้อก็อินดูเปิ้นเหมือนกั๋นนะ ใค่เปิดหื้อโทรเมินๆ เหมือนกั๋น อินดูเปิ้นได้ระบายได้อู้ เจริญปอน
เจ้า กราบไหว้สาเจ้าท่านพระครู แม่สุเกียรติ ศิลาสิทธิ บ้านโฮ่งละปูนเด้อ ชัดเจนดีเด้อเจ้า เมื่อลูนมานี่นะ โอ้ เสียงใสแจ๋วเลยเจ้า
ใสแจ๋วเลยเนาะ
เจ้า มันบ่ได้ยิน 2 วันนั่นน่ะ โอ้ ปอย ตึงตะวีตะวอ
เฮ้ นั่นกะ
เจ้า โอ้ ขับ ขับสิงห์ทอง ขับวิทยุคลื่นสีขาวนี่น่ะ มันตึงอยู่บ่ม่วนเลยเจ้า
เจ้า
กราบไหว้สาเด้อ สาธุเด้อเจ้าเด้อ
บ้านโฮ่ง ศรีเตี้ย เอ้า เจริญปอน โทรเข้ามา 0998366322 เจริญปอน
ไหว้สาเจ้า ชัดเจน ดังใสแจ๋วเลย
ชัดเจน ไม่ต้องซักกะ
เจ้า กูเตอมันโซ่ๆ ซ่าๆ ดังในเมื่อเจ๊ามาถึงวันนี้นะ ใสแจ๋ว มี
ได้ดึงเสา ได้จักเสาขึ้นเหียหน่อยกะ
มันเสียงปังกะ มัน
เออ นั่นกะ นั่นกะ <laughs> ได้จ่ายแล้วมันตึงดังนะ
จ้างมันดังหน่อยนะ
นั่นกะเนาะ โมทนา
ชัดเจนเจ้า สาธุ ไหว้สาเจ้า โอ้ จุดอู้คนน้อยคนน้อย เอาละ
ก๋านได้อีกก็ดีละ ทรายมูล ต้าก๋าน ตุ้งเสี้ยว ระยะก็เหมาะเยียะประมาณนี้นะ เออ ถ้าเลยแม่ขานไปก็คือใจ๊ได้ ถ้าเลยตุ้งเสี้ยวไปก็คือดีละอี้นะ เจริญปอน
ไหว้สาเจ้า
จากตังใด
สบเตี๊ยะเจ้า
สบเตี๊ยะเนาะ
เจ้า
ชัดกว่าเก่าก่อแม่ เนาะ แม่บุญปั๋น
เจ้า เจ้า
สถานีเนี่ยชัดกว่าเก่าขึ้นมานักก่อ
ชัดเก่า ชัดกว่าเก่าก่อเจ้า
เออ ขึ้นมาสักเต้าใด คะแนนเต็ม 10 นี่หื้อเต้าใด
เต็ม 10 นะ
เออ
หื้อเต็มหมดเลยเจ้า
หื้อเต็มเลยเนาะ วัดจาก เจ้า วัดจากอันตี้เฮาเกยฟังนะ เจ้า 2 วันก่อนนะ
เจ้า หายไป 2 วันนะเจ้า
หายไป 2 วันเหมือนหายไป 2 เดือนได้
หายไหน เออ ก็เพลงออกมาก็ได้เนาะ
ง่อมแต๊เนอะเนาะ เออ เว้ย อินดูแต๊ แปลว่าเปิ้นฟังกั๋นหลายนะเนี่ยเนาะ
หลายจ้ะ บ้านนี่ก็ โอ้ เจ้า
โอ้ ดีกา ดีแต๊ ดีแต๊เนอะ โจคดี โจคดี
เจ้า
โอ้ ช่วงตี้สองนี่หมู่ตังใต้มีนักเฮ้ย เจริญปอน
กราบไหว้สาเจ้าท่านพระครู
อ้าว อยู่ตังใด
เจ้า ชัดเจนดีเจ้า ชัดเจนเหลือเก่าเนาะเจ้า
ชัดเหลือเก่า
จากหน้าประตูหมู่ 11 หมู่ 11 อ๋อ ข่วงเปานี่
ข่วงเปาจอมตองเนาะ
เจ้า สาธุเจ้า ชัดเจน เจนเหลือเก่าเนาะ เจ้า
ชัดแจ๋วขึ้นมานักเนาะ
เจ้า
ยินดีเนอะ เออ อี้กา โทรบอกหื้อกั๋นพ่องกา <laughs> จะไปดักไว้กา เจริญปอน
เจ้า สวัสดีเจ้า เออ จันทร์ บ้านห้วยต้ม ตำบลเจดีย์หลวง
โอ้ เจดีย์หลวง
เจ้า
94.5 อันนี้เปิ้นตึงแจ๋วตลอด ชัดเจน
ชัดเจนดีเจ้า
พดแผวเมืองพาน พดแผวพะเยาปุ้น
เจ้า
ลำปางวังเหนือนี่
ทุกวัน โธ่ ฟังทุกตนทุกองค์อะเจ้า
โอ้ อนุโมทนาเน้
เจ้า เจ้า
ดีมีสุข เจ้า ขอบคุณ ขอบคุณ
น้ำใจ๋เน่อ รักษาสุขภาพเน่อ
อ๋อ เหมือนกั๋น เหมือนกั๋น
เจ้า สาธุ สาธุ
นี่ แม่สวยวะ จากจอมตองไปแอ่วแม่สวย จากแม่สวยไปตี้ไหน เจริญปอน ติดแล้ว ฟังโทรศัพท์นี่เน่อ เอาละ มาลายละ <laughs> เวลาโทรมานี่จะไปเปิดวิทยุดังคะเจ้นเน่อ ก๋านสื่อสารนี่เวลาโทรจะต้องอู้กับโทรศัพท์ เพราะเฮากดโทรศัพท์ เฮาบ่ใจ้ไปกดวิทยุหรอก กดโทรศัพท์ก็อู้กับโทรศัพท์เพนะ เจริญปอน
ครับ สวัสดีครับ
อ๋อ อยู่ตี้ไหน ป้อออก
อยู่แม่เจดีย์
อ๋อ แม่เจดีย์ เวียงป่าเป้าปู้นแน่เนาะ
เวียงป่าเป้า หมู่ 3 ตี้ลุ่มวัดพระธาตุครับ อ๋อ ตี้ท่านพระครู ตี้ท่านพระครูมาคราวแล้ว
เออ เออ ใก้บ้านป้อหลวงน้อยหั้นกา
เออ ครับ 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 ตี้ป้อหลวงน้อยอยู่แหมหมู่บ้านนึ่งอยู่แหม
บ้าน
อ๋อ มันเขต มันอยู่ติดกั๋นนะ เออ มาวัดเดียวกั๋น ป่าจ๊าเดียวกั๋น แต่แย่งก๋านปกครอง คือว่าเปิ้นอยู่หมู่ 11 เป๋นตำบลแม่เจดีย์
เออ
พวกกับผมนี่อยู่แม่เจดีย์ใหม่
เจดีย์ใหม่เนาะ
ครับ ครับ
บ้านจุ่มเมืองเย็นหั้นกาเนาะ
เออ ครับ ครับ บ้านจุ่มเมืองเย็นนะ
เออ จื้อป้อหยังก่อ ฮะ
ฮะ
จื้อป้อหยัง จื้อหยัง
ป้อคำปัน
ป้อคำปัน เออ อายุเต้าใดนี่
อายุ 69 แล้วครับ
โอ้ 69 อยู่โล
โอ้ ก็โทรจัดว่านะ แต่ว่ามัน
โทรบ่ตันเขาแหละ <laughs> พูกโทรมาแถมเน่อ
ครับ ครับ
โทรมาอู้มาจ๋ากั๋นอี้ก็ม่วนกา
ครับ ไหว้สาครับขอหื้อท่านจงมีอายุมั่นขวัญยืนนะครับ
ขอบคุณ ขอบคุณเน่อ
ครับ ครับ ครับ
อยู่ดีมีสุข วันนี้ก็ตังป้อหลวงเขา แม่เจดีย์ สองตำบลเปิ้นไป โอ้ ขนต่อน้ำ เปิ้นไปแป๋งแท็งก์น้ำดอยนางแก้ววันนี้นะ ขอบคุณป้อกำนันเขาเน่อ ป้อหลวงเขา ผู้ช่วยเขา ตำบลแม่เจดีย์ แม่เจดีย์ใหม่ เจริญปอน
เจ้า อาจ๋ารย์
อ้าว จากตังใด
เปิ้นน่ะบ่ได้โทรเจ้า
ฮะ โอ้
บ่ได้ฟังวิทยุ เดี๋ยวนี้มันเอาโทรศัพท์มาเปิด
เออ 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 อยู่ไหนนี่
คนสันทรายเจ้า บ้านแม่เจ้า ตี้เกยไปตี้พระอาจ๋ารย์
อ๋อ โอ้ ได้ยิน ได้ยิน อันฟังตางอินเทอร์เน็ตกะ
เจ้า อาจ๋ารย์จ๋ำได้ตี้แม่เอายาหม่องมาถวายพระอาจ๋ารย์นะเจ้า
โอ้ จ๋ำได้กะ สันทราย
อาจ๋ารย์นะ ลูกนะจ๊ะ เจ้าอาจ๋ารย์ <laughs> คนตี้ไปก่อนไปสอง ลองรถมาว่า ว่าพ่อนักเรียนต้นแก่แล้วตัวต้นแก่ ต้นแก่นะ ไปดูเลย เออ จะหลังพอหน้าอาจ๋ารย์เจ้า
เออ แล้วใจ๋อะเนาะ เออ เอ้ย เออ
ฟังเสียงแล้วก็เยอะว่าอาจ๋ารย์น่ะ ค่อยก็คุยว่าเสียงคำนะ
เออ เออ
ไปก่อนเขาแล้วค่ะ คนแถวบ้านงูเนาะ
เออ
เจ้า
เออ เจ้า ยินดีเน่อ โอ้ เจ้า ยินดียังจ๋ำได้อยู่เนาะ ยินดีนักๆ อะ วันพูกนี่อันรายก๋านช่วงตี 3 นี่ พระครูวัดหนองเหียงเปิ้นบ่ได้อยู่เน่อ แล้วก็หื้อตุ๊ลุงชัยวัฒน์แตน อาตมาจะเข้ารายก๋านเกิ่งชั่วโมงเต้านั้น เจริญปอน อยู่ตังใด
แม่แก้วเสียงตอง ข่วงเปา
โอ้ อี้ก่า ตังใต้อี้มาพ่องก่า
โทรกันตะกี้ก่ำลังกิ๋นข้าวอยู่
กิ๋นข้าวแลง
ก่ำลังกิ๋นข้าวแล้ว อ๋อ ได้โทรกำลังช่วงตะกี้ก่ำลังกิ๋นข้าวอยู่
มันเปิงดี เฮาฟังธรรมะตวย กิ๋นข้าวไปตวยเนาะ
ม่วน เออ ม่วน
ม่วนดีเนาะ
เจ้าก็ฟังม่วนดี เออ เข้าใจ๋ดี
แม่แก้วกะ
เจ้า
เออ อายุเต้าใด
แม่คนน้อยละ
อายุเต้าใด
แม่คนน้อยละจ้ะ
ฮะ
อายุ 73 74 เข้ามานี่ละ
โอ้ 74 อยู่นี้
เจ้า
ม่วนใจ๋เนาะ ฟังธรรมแล้วม่วนใจ๋ เออ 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 ดีแล้ว สบายใจ๋ก็ดีแล้วเน่อ เจ้า สุขอกสุขใจ๋ เออ อี้ก่ะ หมู่ตังใต้โทรมาอี้พ่องแควน วางสายมาได้ก็มีแต่ตังหลายดอยตังเหนือปู้นนี้ เอ้า มีเข้ามาอีก ครั้งแถม 4 นาที 0998366322 0998366322 เว้ย เห็นนะ เวลานี่
ไหว้สา
ติดแล้ว เจ้า อยู่ตังใด
อยู่อำเภอแม่สวยเจ้าตำบลตะก้อเจ้า
แม่สวย
แม่บัวลอยเจ้า
แม่บัวลอย อายุเต้าใด
เจ้า อายุ 70 ปี๋แล้วเจ้า
โอ้ 70 ปี๋
70 ปี๋ ครบวันตี้ 4 สิงหานี่นะเจ้า
น่ะ โอ้ ผ่านมาแล้วลูกนี่
เจ้า
โอ้
ไป 2 วันนี่ก่ะ
สุขสันต์วันเกิดเนาะ
2 วันเจ้า เจ้า เจ้า
เออ ฟังกั๋น
ฟังอาจ๋ารย์ทุกวันเลย ทุกเจ๊า ทุกเย็น
เออ เออ ฟังมาเมินละกะ
ฟังยูทูบอะ จ๊ะ
ฟังมาเมินหรือยัง
เจ้า
ฟังมาเมินละ ได้กี่เดือนกี่ปี๋
เจ้า ฟังตลอด ฟังแต่เมื่อ สมัยอาจ๋ารย์ร้องเพลง เปิดเพลงหื้อฟัง
โอ้ เนาะ โอ้โห สมัยเมิน
โทรบ่ตันเนาะ โทรศัพท์บ่ใค่จ้างดีนะกะ
เออ ยินดี
เจ้า เน่อ จะฟังตลอดเน่อ อาจ๋ารย์เป๋นน้ำธรรมคำสอนหื้อจัดนักอะเจ้า
ดีแล้ว สาธุ
เจ้า ไปวัดไปวาก็ไปบ่ได้เนาะ แข้งขาบ่ใค่ดี
ฟังวิทยุเอาเนาะ
เจ้า แม่เจ้าก็ฟังสวด
ดีแต๊ๆ
แม่คืนก็ฟังอยู่เจ้า
ม่วนอกม่วนใจ๋
เจ้า ม่วนใจ๋ เถิงวันนี้ โรคโควิดเปิ้นข่าวหยังตึงฟัง ฟังแต่อาจ๋ารย์เขาทุกต๋นทุกองค์อะเจ้า
ดูเนาะ
เจ้า
แม่ขจารย์เนาะนี่เนาะ แม่ขจารย์โมเดิร์น
เจ้า หยังก็จ้างมันเต๊อะเนาะ นั่นกะ เปิ้นเป๋นไหนก็จ้างมันเต๊อะเนาะ
เป๋นหยังเนาะ
เฮาบ่ต้องสนเนาะ
ดี
ถ้าเถิงเวลาก็ปล่อยมันคนเดียวเนาะ
เออ เออ
เจ้า
ดีมีสุขเน่อ
เจ้า เจ้า สาธุเจ้า ฟังตลอดเน่อ เจ้า ขอหื้ออาจ๋ารย์ก็อยู่ไปเมินๆ เน่อ
เอาคนฟังว่านะ
เจ้า เจ้า
สาธุ สาธุ เอาละเนาะ ปอสมควร สมควรเวลา เอาเต้าอี้ก่อนเนาะ ญาติโยมเอาตึกแม่สวยนี่นะ ขอบคุณเน่อ ตี้โทรมา เมื่อก่อนคือบ่ใจ้อาตมาฮ้องเพลงนะ <laughs> จัดรายก๋านเมื่อก่อนนะคือละอ่อนจ้ะ ละอ่อนบ่าเดี่ยวเปิ้นใหญ่หมดละกา ละอ่อนตังเวียงป่าเป้าหมู่หลายๆ คนละอ่อน โธ่ เขาโทรมาสวดมนต์ โทรมาฮ้องเพลงสวดมนต์หยังโล ก่อนนั่นนะ ตี้จริงก็บ่ใจ้เมิน ก็สักประมาณบ่เถิง 10 ปี๋เนี่ยนะ บ่าเดี่ยวเขาก็ใหญ่หมดละ ลูกหลาน อ้าว ขอบคุณเน่อ วันพูกก้อยมาปะกั๋นแถมเนาะ รายก๋านต่อไปเปิ้นมารอถ้า วันพูกปะกั๋นแถมใหม่เน่อ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง